วันนี้ก็ มืดค่ำแล้วก็ต้องทำงานต่อครับกลางวันมันร้อนจังเลยเนาะ ปรับดินเพื่อจะเทวันนี้เอาให้ได้เอาให้เสร็จ ครับร่วมแรงแข่งขันเนาะวันนี้เนาะ ช่วยกันทำมาหากินพี่น้องเลยเนาะ อันบ่ซอย มันมีแนวอีก สิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะแต่ละคนก็โอ้ย ลำบาก ก็ต้องทำ รวยก็ต้องทำจนก็ต้องทำวันนี้ นะ ช่วยกันทำมาหากินช่วยแรงแข่งขันเนาะ เพื่อปากเพื่อท้อง พอแล้วติงพอแล้วเลือกแล้วเลือกแล้ว
นี่ดีดี ย่านั่นน่ะไม่ต้อง
พูดนะคะไปจ้ามาปรับดิน
วันทำงานก็ต้องขยันกันหน่อย ได้เวลามืดจะค่ำแล้วเพราะว่าแดดไม่มีเราถึงได้ทำงาน